สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ครูอ้วนเนาะสิเฮ็ดซุปมะเขือใส่กับปลาดุก ซุปมะเขือใส่ปลาดุกค่ะ เอาแนวฮองก้นครกกันค่ะมันค่อยบ่ดังเนาะ ก่อนอื่นเราก็จี้บักพริกค่ะจี้บักพริกดิบเอาไปเผาหรือเอาไปคั่วให้สุกนะคะ เอาเนื้อปลาลงไปตำก่อนค่ะ เนื้อปลาเนี่ยเป็นเนื้อปลาที่เอาก้างออกแล้วนะคะเป็นเนื้อปลาดุกค่ะ แล้วก็ตามด้วยบักเขือที่เขาต้มสุกแล้วค่ะ ทำไมอ่ะ จิซุปมะเขือ <laughs> ซุปมะเขือลูกสาวมายืนดู ว่าแม่สิเฮ็ดหยังกินแม่สิซุปมะเขือค่ะมื้อนี้ซุปมะเขือใส่กับปลาดุก เนื้อปลาดุกเฮาก้างออกเรียบร้อยนะคะ เอาก้างออกเวลากินมันค่อยกินง่ายจ้ะ จะแต่แซ่บจ้ะค่ะ พี่น้องเอ้ยลุยหน้าลุยหลัง เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงกับบ่มีอหยังหลายดอกค่ะก็สิมีนี่ล่ะ ชูรสเยอะนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลา นี่ล่ะ ส่วนน้ำที่เขาจะใส่เป็นน้ำต้มปลาแดกแล้วค่ะน้ำต้มปลาแดกแล้วก็ใส่เลยค่ะ น้ำปลาแดกเขานัวอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเอาน้ำปลาแดกใส่อีกนะคะ ต้องเอาน้ำปลาร้าใส่อีก เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนี่ ซิมมือค่ะว่ามันแซ่บบ่ น้ำปลาใส่อีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะผักซี่มาโรยหน้านะคะ ผักชีหอมนะคะ ใส่ทั้งหน้าลงไปนะคะ ก่อนจะกิน ค่ะ ตักใส่ถ้วย ชึบ คันตักใส่จานมันถุยบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องจ้า ต้องตักใส่ถ้วยนะคะ ป๊าด เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บค่ะ นี่ เสร็จแล้วตัดผักหอมใส่จ้ะพี่น้องจ้า ตัดหอมใส่ข้างบนค่ะ ตัดหอมใส่ข้างเทิงเด้อค่ะเด้อ ตัดหอมโรยหน้าค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ซุปมะเขือใส่ปลาดุกค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องจ้า